วันนี้เดินทางอีกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวพบกันที่สกลนครนะคะ วันนี้ส่งรถค่ะทุกคน ก็ให้ลูกค้า วี ไอ พี นะคะ ลูกค้าทุกคนของเราก็ถือว่าลูกค้า วี ไอ พี ทุกคนนั่นแหละค่ะพิเศษ และคันนี้ยิ่งพิเศษนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างนะเทียบรถบ้านได้เลยอะค่ะ เป็นรถที่ที่ที่เรามั่นใจว่ารถสวย รถสวยและพร้อมใช้ทางไกลจริงๆ พร้อมใช้ค่ะ ดอกยางเนี่ยใหม่กริบๆอะค่ะทุกคน และเป็นรถที่ที่เราทดสอบเอง ทดสอบทางไกล กรุงเทพถึงสกลนคร ระยะทางหลายร้อยกิโลนะคะทุกคนนี่ ก็ถือว่า สมรรถนะนี่สุดยอดแล้วล่ะค่ะ กับรถปลดป้าย รถที่ผ่านการใช้งานมานะคะสำหรับในเรื่องของการตำหนิเล็กๆน้อยๆอ่ะไม่ว่ากันเนาะเพราะ ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยรับได้ตรงนี้เขาถึงทักมานะคะทุกคน ถ้าใครอยากมีโมเมนต์นะคะ กับรถเงินสด รถที่ปลอดงวด รถที่ไม่จำเป็นต้องหรูมาก แต่ใช้งานได้จริงนะคะ ขับได้ทั่วไทยค่ะทุกคน โอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันการโอนนะคะ โอนไม่ได้ก็คืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์นะคะทุกคน ก็ถ้าใครสนใจนะคะสำหรับรถเรา ปกติแล้วก็ ฟิตเครื่องช่วงล่างให้พร้อมใช้ทางไกลนะคะ ไม่อยากปล่อยรถตามสภาพอะค่ะ ใจเขาใจเราค่ะทุกคน อุตส่าห์เก็บเงินมาตลอดชีวิตนะสำหรับลูกค้าบางคน กว่าจะได้รถคันแรกนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ เราไม่ใช่ลูกเศรษฐี เพราะฉะนั้นการเก็บเงินมาตลอดชีวิตเพื่อจะมีรถคันแรกสักคันหนึ่ง ไม่ธรรมดานะคะ และก็ถ้าเราไปซื้อรถแบบราคาตามสภาพขอแค่ถูกไว้ก่อนแบบนี้ เราก็อยากจะเตือนก่อนนะว่าคิดให้ดี รถ ราคาถูกเท่ากับซ่อมแพง รถราคาแพงเท่ากับซ่อมถูกหรือไม่ต้องซ่อมก็ใช้กันยาวๆค่ะบำรุงรักษาต่อไปนะคะ แต่มั่นใจได้ว่า อัลตีส นะคะ ค่า maintenance มันไม่สูงนะคะ อะไรต่างๆมันก็ ก็ราคาเบาๆนะคะ ที่สามารถจับต้องได้นะคะทุกคน Toyota อัลตีส นะคะ ก็ตอบโจทย์คนใช้งานนะคะ อาจจะไม่หรูหราแต่ก็ใช้ได้ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ไม่มีหนี้นะคะทุกคน ก็จะได้สู่อิสรภาพทางการเงินไปด้วยด้วยกันนะคะทุกคน แล้วพบกันนะคะที่สกลนครนะคะทุกคน ใครสนใจดูรถ Test Drive นะคะ ก็ก็ยินดีนะคะ